วัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เราครับผม กำลังเปล่งน้ำออกจากสาครับ พี่น้อง อาจจะมีปลาครับพี่น้อง ยัง โอ้พี่น้องเอ้ยมา แลนดินมาได้ปลาตัวบักแง่เลย ปลาอย่างน้อเนี่ย
ปลากระโห้
ปลากระหู้โอ้เขาเรียกว่าปลากระหู้ใหญ่ครับผม ลาบอาจจะแซ่บครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่ อืม เบิ่งเอาพี่น้องปลาโอ้ตัวใหญ่ๆ อ่าเนี่ยมาแก้ดิน มาได้ปลาพร้อม เบิ่งเอาครับพี่น้อง สดๆเลยออกจากสาเลย ก็จะประมาณนี้ครับแต่งขอบสาให้ เจ้าของบ่อดินน้ำครับผม ที่เอาดินกับพุ่นแล้วครับพุ่นครับ มองเอาดินกะ เป็นหินลูกลังครับหินงามๆครับพี่น้อง เอาส่วนคลิปนี้ก็ขอลำลาผู้ติดตาม และผู้ที่เข้ามารับชมกันครับ รอชมอีกคลิปหน้าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับครับกราบสวัสดีครับผม